สวัสดีค่ะ สำหรับเช้าวันที่สามวันนี้เราก็ออกมาตั้งแต่เช้าเหมือนเดิมนะคะ การทำเกมไรท์ในเช้านี้ก็ออกมาก็ได้เจอฝูงช้างอีกค่ะ แต่มองไม่ชัดเท่าไหร่ ที่อุทยานแห่งชาติแอมโบเซลีนะคะ ประตูจะเปิดประมาณหกโมงเช้านะคะ ถึงจะเข้ามาทำเกมไรท์ได้ค่ะ แสงพระอาทิตย์ขึ้นที่อุทยานแห่งชาติแอมโบเซลีวันนี้ก็สวยอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันโชคดีอีกวันนะคะ ที่ได้เห็นยอดเขาคิลิมันจาโร ในตอนเช้าของที่นี่อากาศจะเย็นนะคะ จะเห็นได้จากนกที่ยืนห่อตัวอยู่อะค่ะ ในตอนเช้าพวกสัตว์ต่างๆก็ออกมาหากินนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าพวกสัตว์กินพืชนะคะ จะหากินอยู่รวมกันนะคะ ขับรถมาก็มาเจอนกกระเรียนทองอีกแล้วนะคะ อยู่กลางถนนเลยค่ะ นกกระเรียนทองนี่เป็นนกที่มีท่าทางที่ดูอ่อนโยนแล้วก็ละมุนมากเลยค่ะ ในตอนเช้าแบบนี้เราก็จะได้เห็นนกที่ออกโบยบินไปหากินนะคะ ช้างก็เป็นสัตว์ที่เราได้พบเจอทุกวันนะคะ แล้วก็ช้างกลุ่มนี้เป็นช้างฝูงใหญ่มากเลยค่ะ ก็ขับรถทำเกมไรท์ต่อค่ะ จอดรถหยุดดูวินเดอร์บีสที่กำลังจะต่อสู้กันนะคะ แต่เหมือนเมื่อวินเดอร์บีสเห็นเราหยุดดูนะคะ เขาก็ไม่ต่อสู้กันค่ะ ที่นี่ก็ถือว่าพบวินเดอร์บีสได้ประปรายนะคะ มีไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เราบอกกับ ranger ให้พาไปดูนกฟลามิงโกอีกครั้งนะคะ เพราะที่ทะเลสาบแอมโบเซลีนะคะ เมื่อมีนกฟลามิงโกแล้วก็ภูเขาคิริมันจาโรอยู่รวมกันนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ สำหรับที่นี่น่าจะมีนกฟลามิงโกเป็นล้านตัวเลยนะคะ เพราะว่ามีเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็ทะเลสาบก็กว้างใหญ่ค่ะ ส่วนสถานที่ที่จะพบนกฟลามิงโกได้มากที่สุดในโลกก็คือที่ทะเลสาบนากูรูนะคะ ในอุทยานแห่งชาติทะเลสาบนากูรู ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเคนยาค่ะ ซึ่งมีจำนวนประชากรนกฟลามิงโกมากได้ถึงหนึ่งล้านห้าแสนตัว นกฟลามิงโกนี่ได้ชื่อว่าเป็นนกที่ไม่มีประสาทรับกลิ่นนะคะ แล้วก็เป็นนกที่จะส่งเสียงดังตลอดเวลา นอกจากนี้แล้วนกฟลามิงโกยังเป็นนกที่ได้ชื่อว่าเป็นนกที่มีขนสีชมพู จนได้รับชื่อว่านกฟลามิงโกสีชมพูค่ะ
You can fly. These ones are not afraid of anything.
นกฟลามิงโกนี่เป็นนกที่บินได้เป็นระยะทางที่ไกลนะคะ แล้วก็มักจะบินในเวลากลางคืนค่ะ
Zote ziko wapi?
และหากมีความจำเป็นต้องบินในเวลากลางวัน ก็จะบินในระดับที่สูงค่ะ เพื่อหลบเลี่ยงสัตว์นักล่า
Alitupwa ndani. Ala? Ala. Kumeendaje? Nini?
เราดูนกฟลามิงโกอยู่พักใหญ่เลยค่ะ จากนั้นก็ออกเดินทางต่อ ตรงบริเวณนี้นะคะที่เห็นเป็นกระท่อมนะคะ เป็นแคมป์ร้างนะคะ เห็นแล้วก็น่าเสียดายมากเลยค่ะ เพราะว่าวิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ที่มองเห็นภูเขาคิริมันจาโร
This one already out.
เราก็ได้มาเจอกับฝูงช้างอีกแล้วค่ะ แต่คราวนี้พิเศษตรงที่ว่าได้เห็นฝูงช้าง แล้วก็มี background เป็นภูเขาคิริมันจาโรค่ะ ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของอุทยานแอมโบเซลีเลยนะคะ ที่เราจะได้เห็นฉากที่ช้างเดินผ่าน แล้วก็มี background เป็นภูเขาคิริมันจาโรค่ะ ตอนที่ช้างกำลังเดินแล้วก็มีฉากหลังเป็นภูเขาคิริมันจาโรนะคะ สวยตรึงตราตรึงใจเลยค่ะ
Maybe they you know walk
ตอนนี้ช้างกำลังมีท่าทีระแวดระวังนะคะ น่าจะมองเห็นสิงโตอยู่ไกลๆอะค่ะ
Mm.
จากนั้นช้างจ่าฝูงก็พาฝูงเดินไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
Kwani zimeona nini? Mbona zinakimbia hivi?
Nashangaa ni hao manini wamewasukua tu.
Nani?
Hawa maguruwe.
Oh.
จากนั้นก็มาเจอม้าลายนะคะ แล้วก็มีฉากหลังเป็นภูเขาคิริมันจาโรค่ะ ใกล้ๆกับม้าลายยืนก็มีสัตว์กำลังต่อสู้กันนะคะ
That was zebra Kenya.
และก็มาเจอกับฝูงยีราฟนะคะ ตอนนี้ลักษณะเหมือนยีราฟกำลังจ้องมองอะไรบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะเป็นสิงโต
They are looking at something. Mm. Uh, they are looking at something. It must be some sort of calf.
ยีราฟก็ยืนสังเกตการณ์อยู่นานเลยค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าปลอดภัยอะค่ะ เมื่อมั่นใจแล้ว ยีราฟก็เริ่มทยอยเดินออกไปนะคะ แต่จะมียีราฟตัวหนึ่งจะยืนคอยสังเกตการณ์ดูอยู่
Kwa hivyo hata ukiwa pale ndio utaiona. Wacha nirudi hapo.
เมื่อมั่นใจว่าปลอดภัยแล้ว ยีราฟก็เดินออกจากบริเวณนี้ทันที ค่ะ
They have what?
They have very good eyesight.
Oh, very good.
จบการทำเกมไรท์ในเช้าวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแอมโบเซลีค่ะ ก็กลับไปทานมื้อเช้าที่ที่พักนะคะ พร้อมเช็คเอาท์แล้วก็ออกเดินทางต่อกลับเมืองไนโรบีค่ะ สำหรับทริปนี้ถือว่าได้เจอไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติแอมโบเซลีครบแล้วนะคะ ทั้งนกฟลามิงโก ช้างแอฟริกา แล้วก็เทือกเขาคิลิมันจาโรค่ะ